มีน้องคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าตอนเป็นแฟนกันเนี่ย แฟน support ให้ทุกอย่าง เขาก็เชิญมาเที่ยว เที่ยวไปเที่ยวมา เขาก็ไปหามั่ง น้องก็มาหามั่งนะคะ จะอย่างนี้ตลอด แล้วเขาก็จะ support เงินทองทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้ถึงเวลาที่จะแต่งงานจดทะเบียนกัน ก็มีข้อตกลงว่า โอเค ฉันจะทำสัญญาก่อนแต่งนะ แล้วก็พอเธอมีทำงานมีรายได้แล้ว เธอจะต้องช่วยค่าใช้จ่ายฉันนะคะ ซึ่งแฟนก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะ เธอก็เลยสงสัยว่าแบบนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ เหมือนคือเขาก็ support มาตลอด แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมพอเรามีงานทำหรือเราเริ่มจะมีรายได้ ทำไมเขาจะต้องให้เราช่วยออกค่าใช้จ่ายด้วย แบบเนี้ยถือว่าโอเคไหม เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะจดทะเบียนสมรสกัน เขาจะไปแต่งงานนะคะ ก็เลยมาลังเลอยากจะถามว่าแบบนี้คือเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติของฝรั่ง เพราะเขาบอกว่าฝรั่งทุกคนที่เป็นฝรั่งด้วยกันเนี่ยแต่งงานกัน เวลามาอยู่ด้วยร่วมกัน มีค่าใช้จ่าย มีอะไร มีใครมีรายได้ มีอะไรก็ต้องออกค่าใช้จ่ายร่วมกัน แบบนี้ถือว่าปกติไหมคะนะคะ ซึ่งคนอื่นไม่รู้นะ ถ้าถามป้าแก้ว ป้าแก้วก็ว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกติมาก อย่างป้าแก้วนี่ไม่ถึงกับว่าจะต้องมาเปิดบัญชีร่วมกันเพื่อจะออกค่าใช้จ่ายหรืออะไรไม่นะคะ บัญชีป้าแก้วก็บัญชีป้าแก้ว บัญชีสามีก็จะมีบัญชีแบงก์ของใครของมันนะคะ แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรป้าแก้วก็จะให้สามีจัดการทุกอย่างนะคะ คือสามีสามารถใช้บัตรเราได้ เราก็สามารถใช้บัตรของสามีได้นะคะ แล้วเราก็จะมีแอปอยู่ในมือถือเรา คือจะแจ้งเตือนทุกครั้งในเมื่อเงินออกหรืออะไร แต่สามีเวลาเขาจะเอาเงินออกจากบัญชีเรา เขาก็จะบอกเราก่อนนะคะ ว่าออกไปทำอะไรอะไรแบบนี้นะคะ บางคู่เขาก็จะตกลงกันเลยว่า คุณออกค่าน้ำค่าไฟนะ ฉันจะออกค่าเช่าบ้านนะ ค่าอาหารนะ อะไร เขาก็จะตกลงแบบนี้กันแบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จไปเลยนะคะ ก็เลยอธิบายน้องเขาไปแบบนี้ น้องเขาก็เลยโอเค แต่ว่าก็ยังอยากจะความคิดเห็นในหลายๆ อย่างอยู่นะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายแบบนี้ ส่วนเรื่องสัญญาก่อนแต่ง ซึ่งป้าแก้วมองก็เป็นเรื่องปกตินะคะ คือเขารวยอยู่แล้ว เขามีสมบัติอยู่แล้ว เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ให้อะไรเราเลย เขาบอกแค่ว่าลูกเขาต้องมาอันดับหนึ่งก่อนนะคะ แล้ว เกิดเขาเป็นอะไรในอนาคตลูกเขาจะต้องได้เยอะอยู่แล้ว เราคนเป็นเมียนะคะ ก็จะได้ลดหลั่นลงมา แต่ก็ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะคะป้าแก้วก็ถือว่าก็มันก็ถูกก็โอเคก็แฟร์ถ้าคิดกลับกันอย่างเรานะเราแต่งงานเรามีสมบัติอยู่แล้ว แล้วทีนี้เราได้ผัวมาคนหนึ่ง แล้วเราก็มีลูกของเรา สรุปเราจะให้ผัวมากกว่า หรือให้ลูกมากกว่า ใช่ไหมคะก็ยกตัวอย่างให้น้องเขาได้คิด แต่ก็อยากเห็นอยากรู้ความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ ว่าคิดเห็นแบบใดแบบไหนอย่างไรนะคะ ซึ่งสัญญาก่อนแต่งป้าแก้วคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่เราต้องอ่านด้วยว่ามันเป็นธรรมกับเราไหมนะคะน้องก็เลยถามว่าอ้าวแล้วจะเอาญาติพี่น้องหรือเอาคนที่รู้ภาษา หรือเอาเพื่อนที่รู้ภาษาเก่งภาษาหรือล่ามได้ไหมบอกได้เขาไม่ได้บังคับเรานะคะ ถ้าเราไม่รู้เรื่องเราไม่เซ็นก็ได้ ถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่เซ็นก็ได้ เราสามารถมีล่ามได้นะคะ ไม่แปลกก็เลยอยากทราบความคิดเห็นของเพื่อนๆหลาย ๆ คนว่าถ้ากรณีแบบเนี้ยคุณจะโอเคไหมหรือไม่โอเคฉันหาใหม่ได้ ซึ่งมันไม่ได้หาใหม่ได้ง่าย ๆนะคะ ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วย